เบิ่งดูล่ะพี่น้อง ตั้งแต่เช้ามาตั้งแต่เมื่อวานนี่แล้วจ้ะพี่หมอดจักว่าเฮ็ดอีหยังก็แกฝนตกห้ำทางแล้วพร้อม เบิ่งดู โอ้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  เกาะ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 ข้างบนพุ่นคุณ เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งเบิ่ง จักว่าเฮ็ดอีหยัง ตั้งแต่เมื่อวานนี่จ้ะ ฝนตกห้ำแล้วได้หยุดไว้ แต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปดอกของวานนี่ฝนมันตกฟ้ามันแห้งโพดพี่น้อง เบิ่งพ่อหมอดไปพุ่น บริเวณรอบๆทุ่งนาจ้ะมื้อนี้ แต่มาเบิ่งก่อนว่าพ่อหมอดเพิ่นเฮ็ดอีหยังเนาะกับ รถเฮียธนพัฒน์จ้าไป นั่น เอาอีกแล้ว หาแนวเฮ็ดอีกแล้วพี่น้องมาอยู่บ้านได้สองมื้อ สิ่งที่ได้คือ ฝาปิดรถจ้ะ โอ้ย ย่างจนเละเบิดพี่น้องเบิ่งดู ย่างอ้อมรถจนเละ ได้อันได้ฝาปิดรถแบบนี้ไหมจ้ะพี่น้องเบิ่ง อืม แบบใดแบบเป็นโยกได้เดีย บอกให้เป็นมือจับ เฮ็ดไว้ด้านข้างก็ได้คุณ เนี่ย เวลาเอาลงมันจะบ่หนีบมือเจ้าของ เนี่ยตัวมือจับเยอะแยะอยู่ประตูอะ ประตูเก่าๆอะที่เอามานะ
โอ้หม้องนั่งกินข้าว เทิงงานร้องเพลงเทิงงานขับรถ
เห็นไหม เฮ็ดมือจับไว้จังซี่ก็ได้เนี่ยคุณ เวลาเจ้าลงมันสิลงง่ายไหม
<coughs> ทางใต้ก็ใส่ของไปซะตั่วบัด
เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยค่ะ เอาตัวนี้เนี่ยมีคานโอ้มีคานอยู่ อ๋อมีคานอยู่คือคือเก่ากับตัว คล้ายๆกับตัวตัวตัวเดิมของคัน เอ่อ
แต่ว่าดีกว่า
คันพุ่นจ้ะแต่ว่าตัวนี้จะดีกว่าเพราะตัวนี้เป็นอะไรนะคุณ
เฮ็ดอิหยังบุ
อ่าเอามาจากบ้านเสียชาติจ้ะไม่รู้อะไรคุณเอาอย่าลืมเอานั้นมาขัดด้วยเนี่ยบาดมือด้วยนี่ นี่นี่ กระดาษทรายมาขัดด้วยนี่ เอาพี่น้อง เราเฮ็ดแบบ โยกขึ้นติด อันนั้นเลยอันนั้นเลยจ้ะติดติดข้างหลังรถเลย
น่าอยากใส่ของห่ามันมี
เพราะว่าของตัวเดิม
เกิดไปรื้องานเสียชาติไปได้ของ ใช้ของสอยก็ เอ้า สิใส่จั่งใดล่ะ มันเป็นจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ เราก็ยกนั่นขึ้นตั่ว ยกอันนี้ขึ้นตั้งไว้ เอาของใส่ใส่ใส่มันก็อยู่ละ
แบบนี้ได้อยู่ แต่ว่าอันตรายอยู่ไหมเนี่ยอ๋อไม่ใช่อ๋อมันพิง
มันสิอันตรายจั่งใดใส่ของ
บอกว่าพูดถึงว่าอันเมื่อกี้แหม
ใส่
ห่วย เออจะตั้งไว้จังซั่นแหมข้อยว่ามันเป็นตาอันตรายบ่พวกความหมายหมายข้อยน่ะ
บ่ ใส่ แล้วเรียบร้อย เครื่องก็นอนได้ ข้อยเฮ็ดน่ะบ่มีอันตราย ข้อยสิบอกเลยเด้อ ถ้าทำเนี่ยคือทำดีที่สุด คำว่าอันตรายนี่ตัดออกไปเลยสำหรับพี่เด้อ
ก็ตกบ่เซาจักเที่ยพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้า ผ้าซักก็จะบ่แห้งก็บ่แห้งจักเทื่อดอก อะ กลับมาบ้านสองมื้อ เฮ็ดอันนี้ล่ะค่ะ ก็แก๊กอยู่กับรถกับลา สิบ่ใช้รถคันนี้ติพี่น้องฤดูกาลนี้แล่น งานกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ ก็อาจจะอาจจะใช้ทั้งสองคัน อาจจะใช้ทั้งคันตัวเอ่อที่เป็นรถตู้นอน แล้วก็อาจจะเป็นคันนี้สลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะพี่น้อง คันใดแล่นโดนแล้วก็จะพักเครื่องก็อยากหยังก็สิมาจอดเปลี่ยนเอาอีกคันหนึ่งไป พอได้แล่นสับเปลี่ยนกัน
คันนี้เอาไว้งานแมคโคร
อ๋อ คันนี้ไว้งานแมคโครพี่น้องจ้ะ คนละงาน
ก็แล่นงานคอนเสิร์ตนำนั่นล่ะเพราะว่ามันได้ไปงานแมคโครแล้วก็ งานคอนเสิร์ตเพราะว่าวงสาวน้อยสองงานเราบ่หนาแน่นปานใดก็ มีเวลา ลองสมมุติว่าขับแมคโครอยู่มื้อนี้มื้ออื่นมีงานสาวน้อยโชว์จั่งซี้ ก็เอาคันนี้แล่นเลยแล่นจากงาน หม้องขับรถนั่นน่ะไปงาน ไปงานแล้วแล้วก็กลับมาแมคโครคือเก่า แต่ว่างานเพิ่นก็หลายอยู่เดะบ่แม่นบ่หลายเดะ งานวิกก็บ่ทันได้ จัดบุ๊กลงเลยเดะน่ะ ขับดีมากรถคันนี้ ประตูก็เฮ็ดใหม่ ประตูมาใส่ใหม่ ของเก่ามันหัก เลยได้สีดำมาสีนี้บ่มี
ประตูตรงนี้ที่มันพังแล้วพี่น้องมันเปิดสามารถ มันบ่สามารถเปิดได้แล้วตอนนี้เปิดได้แล้ว
เฮ็ดเองซ่อมเองเด้อล่ะนี่
ตอนนี้เปิดได้แล้วค่ะ อืม พี่น้องบริเวณ ทุ่งนา ฝนตกเมื่อวานนี่เมื่อคืนนี่อีกโอ้ยเบิ่งได้ละพี่น้องเบิ่ง น้ำเต็มสระละ เสียงมันดังเนาะพี่น้องบ่เข้าไปอยู่ใกล้หรอกเสียงดัง แต่สิ่งที่เราได้มื้อนี้พี่น้อง เสียงดังแฮงสิ่งที่เราได้เอ่อ ว่ามื้อนี้ไหม จะกลับไปอยู่บ้านสองมื้อ นี่แหละค่ะที่เราได้
ซ่อมแบบนี้ให้รถสุขภาพดี
ได้ตอนนี้ปิดรถแล้วพี่น้อง
สภาพรถดีถ้าเป็นแบบนี้
ได้ เฮ็ดอันนี้รถ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้ะ เดินทางได้บัดนี้ มื้อ
มื้ออื่นนี่แหล้ว มื้ออื่นนี่จะแล่นไป ไอ้นุ่นซะก่อน ไปหา เฮีย สัญญาก่อนอยู่ โพนทอง ตอนแลงก็สิเข้ามาซ่อม เข้าวงแล้วล่ะ
อ๋อ อ๋อมื้ออื่นก็เข้าวงค่ะพี่น้องจ้ามื้ออื่นเข้าวงเข้า เอ่อร่วมซ้อมกับ ทีมงานลูกๆสาวน้อยลำเพลินโชว์จ้ะมื้ออื่น พ่อคำมอสกับเขาวงมื้ออื่นนะจ้ะ อ่ะ
จอดห่มไม้พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำมานั่งกินแ
เอาคือ เฮ็ดแล้วงามเลยล่ะ
งามเลยล่ะ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องค่อยพบกันคลิปใหม่จ้ะ อยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า